รถไฟด่วนสวรรค์ใต้ 2026 เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วและนับว่าเป็นหนึ่งในนวัตกรรมด้านการคมนาคมที่หรูหราที่สุดของประเทศไทย รถไฟขบวนนี้ได้รับการออกแบบมาเพื่อรองรับนักเดินทางทั้งในประเทศและต่างประเทศที่ต้องการสัมผัสประสบการณ์การเดินทางระดับพรีเมียม ด้วยดีไซน์ภายนอกที่ทันสมัยและภายในที่ตกแต่งอย่างประณีตในสไตล์ไทยร่วมสมัย ผสานความสะดวกสบายความปลอดภัยและเทคโนโลยีล้ำสมัยเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว ตัวขบวนรถแบ่งออกเป็นหลายโซนตามระดับความสะดวก ตั้งแต่ชั้นประหยัดพิเศษชั้นธุรกิจไปจนถึงห้องโดยสารแบบ VIP Sleeper Suite ซึ่งออกแบบให้มีลักษณะเหมือนห้องพักในโรงแรมระดับ 5 ดาว โดยมีเตียงคู่ขนาดใหญ่ที่สามารถปรับเอนอัตโนมัติ ห้องน้ำส่วนตัวพร้อมฝักบัวอุ่น หน้าต่างบานใหญ่สำหรับชมวิว และระบบควบคุมอุณหภูมิส่วนตัวทุกตู้โดยสารติดตั้งหน้าจอสัมผัสส่วนตัวพร้อมระบบบันเทิงแบบ interactive และบริการ Wi-Fi ความเร็วสูงทั่วทั้งขบวนตู้รับประทานอาหารภายในขบวนถูกตกแต่งในสไตล์หรูหรา มีเมนูอาหารไทยต้นตำรับและอาหารฟิวชั่นจากเชฟชื่อดัง พร้อมเครื่องดื่มนำเข้าหลากหลายชนิด รวมถึงห้องชมวิวแบบกระจกใสรอบทิศทาง ที่ให้ผู้โดยสารได้ดื่มด่ำกับทิวทัศน์ของภาคใต้ระหว่างการเดินทางอย่างเต็มอิ่ม รถไฟด่วนสวรรค์ใต้ 2026 ใช้ระบบขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้า 100% ซึ่งช่วยลดมลพิษทางอากาศและเสียงรบกวน อีกทั้งยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน ความเร็วสูงสุดของรถไฟอยู่ที่ 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมงพร้อมระบบกันสะเทือนแบบ Magnetic Ride Control ที่ช่วยลดแรงสั่นสะเทือนและเพิ่มความนุ่มนวลในการโดยสาร แม้ในเส้นทางคดเคี้ยวบนภูเขาหรือเส้นทางยาว รถไฟขบวนนี้ยังมาพร้อมระบบความปลอดภัยขั้นสูงสุด เช่นกล้องวงจรปิดความละเอียดสูงทั่วขบวน ระบบ AI ตรวจจับสิ่งกีดขวางระบบเบรกอัตโนมัติเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน ระบบติดตาม GPS แบบเรียลไทม์และเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่ผ่านการฝึกอบรมเฉพาะด้าน นอกจากนี้ยังมีการออกแบบพื้นที่พิเศษสำหรับผู้สูงอายุและผู้พิการ เช่นลิฟต์อัตโนมัติทางลาดพับเก็บได้ และห้องน้ำขนาดใหญ่ที่รองรับการใช้งานของรถเข็น รถไฟด่วนสวรรค์ใต้ 2026 ไม่ใช่เพียงแค่ยานพาหนะ แต่คือการยกระดับประสบการณ์การเดินทางของไทยสู่ระดับโลก โดยผสมผสานเทคโนโลยี ความงดงามทางวัฒนธรรม และบริการระดับสูงเข้าไว้ด้วยกันอย่างสมบูรณ์แบบ พร้อมให้บริการอย่างเป็นทางการในเส้นทางกรุงเทพมหานครภาคใต้ในปี 2026 ซึ่งจะกลายเป็นเส้นทางท่องเที่ยวสำคัญที่เชื่อมต่อเมืองใหญ่ สถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติ และวัฒนธรรมเข้าด้วยกันอย่างกลมกลืน เตรียมพบกับการเดินทางที่หรูหรา สะดวกสบาย และน่าประทับใจที่สุดในประเทศไทยเร็วๆนี้